สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาล และชั้นอนุบาลหนึ่งทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแอนอีกแล้วนะคะ ในวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนใบงานศิลปะกันนะคะ สำหรับชั้นเตรียมอนุบาล ให้ชั้นเตรียมอนุบาลเตรียมใบงานใบนี้ขึ้นมา วันอาสาฬหบูชาค่ะ อนุบาลหนึ่งให้เตรียมใบงานภาษาอังกฤษขึ้นมานะคะ เรียนรู้พยัญชนะ A ถึง Z ค่ะ อ่า นี่คือกิจกรรมแรกนะคะ กิจกรรมที่สอง เราจะไปเคลื่อนไหวกันนะคะ ให้เด็กๆเต้นตามคลิปที่คุณครูส่งให้เลยค่ะ และกิจกรรมที่สามก็คือกิจกรรมเล่านิทานให้เด็กๆฟังนิทานที่คุณครูส่งให้นะคะ ค่ะ ให้เด็กๆทำใบงาน แล้วนำใบงานเนี่ยมาส่งให้คุณครูในวันจันทร์ที่สองนะคะ สิงหาคม แล้วก็ให้ผู้ปกครองมารับใบงานใหม่ในวันจันทร์ที่สองสิงหาคมเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำงานส่งคลิปให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแอนแล้วนะคะ วันนี้ให้เด็กๆเตรียมใบงานวันอาสาฬหบูชาขึ้นมานะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ วันอาสาฬหบูชา ก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวันนะคะ ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ปีนี้ตรงกับวันที่แปด ของเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกนะคะ วันนี้เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบสามประการก็คือ พระพุทธ เด็กๆเห็นพระพุทธหรือยังคะ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์ค่ะ ในใบงานใบนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ แล้วให้เด็กๆส่งผลงานรูปภาพให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแอนแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนนะคะ ใบงานภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆเตรียมใบงานแผ่นนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ในใบงานนะคะ จะให้เด็กๆอ่าน พยัญชนะภาษาอังกฤษตั้งแต่ A ถึง Z นะคะ ตอนนี้เรามาอ่านพร้อมๆกันก่อนนะคะ เริ่มต้นที่ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z อ่าเมื่อเด็กๆอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เขียนตามรอยประเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ A พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ A พิมพ์เล็ก B พิมพ์ใหญ่ B พิมพ์เล็กนะคะ ให้เด็กๆทำแบบนี้ให้ครบตัวอักษรเลยนะคะ แล้วส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุน ไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระราชสมภพ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที ได้รับพระราชทานพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ บรมจักรยาดิศร สันตติวงศ์ เทเวศธรรมรงค์ สุบริบาล อภิคุณูปการ มหิตลาดุลเดช ภูมิพลนเรศวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์สว่างควัฒน์ บรมขัตติยราชกุมาร เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า มีพระชนมายุครบ ยี่สิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล สิริกิติยสมบูรณ์สว่างควัฒน์ วรขัตติยราชสันตติวงศ์ มหิตลพงศ์อดุลยเดช จากกรีนเรศ ยุพราชวิสุทธิ์ สยามกุฎราชกุมาร เป็นสยามกุฎราชกุมารพระองค์ที่สามของไทย ทรงสำเร็จการศึกษาระดับอนุบาลรุ่นที่สองจากโรงเรียนจิตรลดา แล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนคิงส์มีดแคว้นซัสเซ็กซ์ และระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนมิลฟิลด์แคว้นซอมเมอร์เซตประเทศอังกฤษ จากนั้นทรงศึกษาต่อวิชาทหารที่โรงเรียนคิงส์สคูลซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย แล้วทรงศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีสาขาอักษรศาสตร์ด้านการทหารจากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย เมื่อนิวัตประเทศไทยทรงรับราชการทหารแล้วทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ทรงมีความเชี่ยวชาญทางทหารเป็นแบบอย่างแก่นายทหารเอาพระทัยใส่ในความเป็นอยู่ทุกสุขของทหารผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาทั้งยังทรงดำรงพระยศทางทหารของสามเหล่าทัพคือพลเอกพลเรือเอกและพลอากาศเอก นอกจากนี้ทรงมีความเชี่ยวชาญด้านการบินทั้งเครื่องบินรบและเครื่องบินพาณิชย์ทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ ห้า อี เอฟ ขณะที่บริษัทการบินไทยจำกัดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายตำแหน่งนักบินที่หนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และกรมการขนส่งทางอากาศทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายใบรับรองในตำแหน่งครูฝึกภาคอากาศกับตำแหน่งครูฝึกเครื่องช่วยฝึกบินสำหรับเครื่องบินโบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด สี่ร้อย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลมีพระราชศรัทธาทรงออกผนวดในบวรพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ระหว่างทรงผนวดทรงศึกษาและปฏิบัติพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดและยังได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปปฏิบัติพระราชกิจทางศาสนาเป็นประจำเสมอเช่นทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรณวัดพระศรีรัตนศาสดารามตามฤดูกาลเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเช่นวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาและการถวายกฐินหลวงตามวัดต่างๆ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงมีพระราชกรณียกิจเพื่อปวงชนชาวไทยมากมายทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการต่างๆนานาประการทั้งที่ทรงปฏิบัติแทนพระองค์และทรงปฏิบัติในส่วนพระองค์เอง พระราชกรณียกิจทั้งปวงล้วนมีการสร้างสรรค์ความผาสุกสงบแก่ประชาชนนำความเจริญไพบูลย์และความมั่นคงมาสู่ประเทศเช่นด้านการแพทย์และการสาธารณสุขการศาลการสังคมสงเคราะห์การพระศาสนาการต่างประเทศและการศึกษา นอกจากนี้ยังมีโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดำเนินงานในรูปแบบบูรณาการ หน่วยงานด้านการเกษตร นำงานวิจัย และการบริการจัดการไร่นา ไปใช้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้กับเกษตรกรอย่างรวดเร็วและทันเหตุการณ์ อย่างความปลื้มปิติให้กับปวงชนชาวไทยอย่างยิ่ง